หวัดดีทุกท่านและผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mine Fruit Online Beta 99 นะครับซึ่งเป็นเกมวันพีที่น้องๆเนี่ยแนะนำกันมาให้รีวิวนะฮะนี่คือการเข้าเกมมาเนี่ยนะมันจะมีแมวให้เลือกแล้วก็มีหมานะฮะแมวนี่คือทหารเรือส่วนหมานี่คือโจรสลัดนะฮะเดี๋ยววันนี้จะขอเป็นคนดีแล้วกันนะเป็นแมวดีกว่าเพราะว่าแมวมันน่ารักกว่านะฮะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวแบบไว้ให้ดูนะผมก็เล่นไปสักพักแล้วนะฮะอ่ะก็ข้างนอกก็บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยนะมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นชาวบ้านเลยนะฮะมีเกี่ยวข้าวมีแบบแปลงข้าวนะฮะแล้วก็มี snow แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตุ๊กตาหิมะนะครับผมนี่ฮะ บรรยากาศดีมากเลยแล้วก็ตรงนี้มีที่แบบว่าลง dungeon ด้วยนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูว่าที่ลง dungeon มันเป็นยังไงนะฮะมันคล้ายๆกับเกมบางเกมเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเกมเนี้ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนี้ฮะ TOA Peach แล้วก็ Hop Peach นะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามีเกมอื่นหรือเปล่านะฮะโอเคนี่ฮะ dungeon นะครับโอ้โหนี่มันเหมือน TOA Peach เลยนะครับนี่ฮะมีรูปปั้นตรงกลางมีเสาอะไรแบบ โอ้แบบ TOA Peach เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็มีทั้งหมด5 wave ก็ซึ่งไม่รู้แต่ละ wave จะเป็นไงนะครับอ่ะก็นี่ก็คือแบบว่าการลง dungeon นะแต่ว่าผมจะไม่ลงละกันรู้สึกว่าลงแล้วจะได้ตังค์หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ โอเคแล้วก็นี่คือจุดที่เราเกิดมานะ นี่ตรง set spawn นะครับ set spawn นี่คือแบบว่า เหมือน TOA P เลยฮะแต่ตัวนี้มันคือตัวขายอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่รู้คือ set spawn หรืออะไรแต่ข้างนอกมันมี set spawn ด้วยนะ มี set spawn ด้วยแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะขายคาตานะนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะซื้อโซให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะดูซิว่าจะเป็นไงซื้อมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเข้ามาเลยอ่ะนะน่าจะกดตรงนี้ครับนี่ฮะ โอเคนี่คือดาบคาตานะที่ซื้อมานะครับอุ้ย เวลาถือมันถือแบบนี้เลยว่ะนะฮะ โอ้โหผมยังไม่เคยซื้อดาบมาก่อนไงนะฮะก็เลยแบบว่าตกใจเล็กน้อยแต่ว่า มันคือวาโดหรือว่าอะไรเนี่ยเอ็นมะเอ้ยฮาบาฮิริป่ะ น่าจะเป็นฮาบาฮิรินะครับนี่การฟัน โอ้จับอยู่นะฮะเฮ้ยดาบสวยอยู่นะครับแล้วก็ท่าแรกเลย ท่าแรกเป็นอะไรไม่รู้อ่ะไม่มี skill อ่ะมีแค่ท่าฟันเฉยๆเลยนะฮะ อ่ะโอเคตรงนี้ก็จะมีร้านสุ่มผลปีศาจด้วยเดี๋ยวผมจะลองสุ่มให้ดูสักผลแล้วกันนะฮะ มันจะมีผลมังกรนะครับแล้วก็จะมีผลน้ำแข็งมีผลไฟแล้วก็จะมีผลประตูนะครับนะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองสุ่มนะครับ สุ่มครั้งแรกก็ได้ประตูเลยนะครับ ที่จริงก็เคยสุ่มไปแล้วแล้วก็ได้น้ำแข็งเดี๋ยวให้ดูหน้าตาผลแล้วกันนะฮะเดี๋ยวสุ่มผลไฟก่อนได้มาแล้วครบ3ผลนะครับนะซึ่งราคาการสุ่มจะอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับนี่ฮะ ผลแรกเลยคือผลประตูนะซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหมสวยมัน Blox Fruits เลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะกินโชว์ให้ดูเลยละกันผลประตูนะครับผลประตูความสามารถของมันนะครับเวลาที่เรากดใช้มันจะมีประตูออกมานะครับนี่ฮะ มันจะมีประตูออกมาแบบนี้เลยแล้วเรากดคลิกจอปุ๊บ หรือว่ากดท่าตัว Z จะเป็นการแบบว่าไปเกาะไหนก็ได้ดูดิ เหมือน TOA Peach เลยนะไม่รู้ว่าคนสร้างเดียวกันหรือเปล่านะครับนี่เราสามารถแบบว่าไปไหนก็ได้นะอย่างเช่นเกาะนี้ เกาะนี้คือเกาะอะไรวะเนี่ยเกาะที่เอาไว้เชิญบอสเยตินะครับเกาะนี้นะฮะแต่ผมไม่รู้นะว่าบอสเยตินะมันเชิญยังไงนะมันมีแท่นอัญเชิญตรงกลางนะ ซึ่งมันใช้อะไรไม่รู้อ่ะนะโอเคเกาะต่อไปฮะ นี่เลยเกาะเรือนะครับจะมีแบบว่ามอนโถส้วมนี่ครับโอ้โหเบคอน toilet นะฮะมอนโถส้วมไอเกาะนี้ฟาร์มตังดีนะครับแล้วก็มีดาบขายตรงนี้ด้วยนะผมรู้ไงผมรีวิวมาแล้วผมเล่นมาแล้วไงนะครับผมตอนแรกว่าจะรีวิวแบบสดๆแต่คลิปมันดูไม่ได้นะครับก็เลยแบบว่ามาทำคลิปใหม่นะครับนี่อันนี้เป็นดาบคู่นะราคาจะอยู่ที่ 250,000 บาทนะฮะโอ้โหโคตรแพงเลยครับผม ดาบคู่ก็ซื้อมาแล้วนะครับนี่ มาดูกันว่าจะเท่ขนาดไหน นี่เลยโอ้โหเป็นดาบหนึ่งเล่มนะผสมกับดาบอ้าวหาย <laughs> หายไปเล่มหนึ่งเฮ้ยนี่ฮะนี่คือแบบว่าดาบเอ็นมานะครับนี่ฮะ แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งแม่งหายไปแล้วอ๋อมันอาจจะเป็นแบบ มันอาจจะถือเล่มเดียวหรือเปล่า โอเคก็นี่ฮะดาบเอ็นมานะครับแต่ว่ากดฟันไม่ได้ว่ะ แต่ว่าแม่งไม่มี skill ด้วยนะครับกดฟันไม่ได้ด้วยนะครับผมน่าจะ bug ไปแล้วนะครับผมต้องฆ่าตัวตายสิท่าปาไปดูเกาะอื่นก่อนเลยเฮ้ยผมว่าน่าจะเกม bug กันแหละนะฮะเกม bug หรือว่าเน็ตล่มวะโอเคก็สำหรับใครที่สนใจร้านรับฟาร์มแนะนำร้านนี้เลยครับร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และพพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูลคิงพิษขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็ผลไฟเมื่อกี้นี้โอ้โหว่าจะเปิดโชว์ให้ดูมันเป็นผลสีส้มอ่ะนะ มันเป็นผลสีส้มครับโอ้โหโอเคก็ผมกินไปแล้วว่ะอ่ะเดี๋ยวดูดาบคู่ใหม่ซึ่งมันจะถือแบบนี้เลยนะฮะเฮ้ยสวยอยู่นะ นะครับนี่ฮะส่วน skill ไม่มีว่ะส่วนท่าฟันนะครับเอ๊ะท่าฟันนี่เหมือน TOA Peach เลย เหมือนกันอย่างก็แกะนะครับแต่การถือเนี่ยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมาดูผลไฟกันดีกว่านะซึ่งผลไฟนี่เท่มากนี่เวลาที่เรากดใช้ใช่ไหมมันจะถืออะไรไม่รู้นะมันถือออกอะไรไม่รู้อะนะครับผมแล้วก็ skill แรกเลยเป็นการใช้เกลียวนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าจะเป็นไงนี่ก็เป็นจุดฟาร์มเวลที่ไม่ต้องรับ quest นะ เป็นเกลียวไฟแบบนี้นะครับมันจะออกมาเป็นพายุแล้วก็จะใหญ่ขึ้นจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ สักพักมันก็จะหายครับผมนี่ฮะถ้าเกิดว่ามันจะไม่หายมอนเกิดมามันก็โดนเต็มๆนะ คล้ายกับบ่อไฟเลยนะครับส่วนท่าที่2ครับท่าที่2จะเป็นการยิงกระสุนไฟนะครับ ยิงไปถึงนู้นเลยครับนี่ฮะ นี่คือท่า2นะครับส่วนท่า3คือท่าอีหยังบอดูนะ นี่ เป็นการยิงไฟแบบนี้นะครับแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยซึ่งเป็นท่าอีหยังบลูอ่ะ นะคะนี่ก็คือผลไฟนะครับนะอ่ะที่จริงมันมีผลมังกรแต่มันไม่สามารถสุ่มจากร้านตรงนั้นได้นะครับมันสามารถสุ่มจากตรงนี้ได้นะครับผมเตรียมงบประมาณ400ล้านเนี่ยเพื่อมาสุ่มมังกรโดยเฉพาะนะถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนี่ฮะ มันจะอยู่ที่นี่เลยครับมันจะอยู่เกาะตรงนี้เลยนะใกล้ๆกับเกาะแรกเลยนะครับผม เนี่ยเกาะหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งเกาะนี้มันจะมีบอสให้อัญเชิญด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรอัญเชิญวะ มันเอาอะไรเนี่ยแหละอะไร BONG นะฮะเอามาสปาบอสนะครับแต่ว่าไม่รู้ซื้อที่ไหน นะคาดว่าน่าจะซื้อจากเกาะนี้แหละ ถ้าเกาะนี้มันมีขายก็น่าจะมีขายอยู่ขอบๆหรือไม่ก็ไปตีบอสเกาะอื่นจนกว่าจะมีอะไร drop หรือเปล่านะโอเค คงจะไม่ได้หาของเสกเนี่ยน่าจะไม่ได้เสกจากที่นี่หรอกนะฮะอ่ะผมจะลองสุ่มมังกรโชว์นะแต่ว่าก่อนที่จะโชว์เนี่ยนะโอเคผมไปเปิด auto click ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาแอป auto click มาก่อนแล้วกันเพราะว่าการเชิญมังกรเนี่ยนะเพราะว่า มันจะเป็นการสุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเนี่ยมันจะเสียตังค์1 ล้าน ถ้าเราเกลือมันก็จะเสียตังค์นี่ผมจะสุ่มให้ดูนะ ดูตังค์ที่กูฟาร์มมาเย็ดเท่ จะหมดอยู่แล้วโอ้โหยังไม่ได้สักอันนะฮะงบ 4,000 ล้านนะครับผม โอ้ยไม่ save ตังค์เลยนะครับเนี่ยอ่ะโอ้โหยังเกลือเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้เกลือเอาเป็นว่าคลิปหน้าดีกว่า ไม่มีรีวิวมังกรให้ดูนะก็ขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวผมไปตามล่า3ดาบก่อนนะครับมันมี3ดาบด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าไอ้ดาบเล่มที่3นั้นไปซื้อจากไหนไม่รู้ว่าอะไรแวบๆอะไรวะเนี่ย มันเป็นปุ่มนะมันเป็นปุ่มแต่มันกดไม่ได้นะครับนะโอเคก็เราพาไปซื้อ3ดาบดีกว่า3ดาบก็จะขายอยู่เกาะนี้เลยนะครับรู้สึกว่ามัน จะเป็นตรงเนี้ยนะครับผมมันจะมีคนแบบกำลังทำเหล็กอะไรไม่รู้อะ ตีเหล็กนะช่างตีเหล็กมันจะมีให้ครับทีคาตานะนะซึ่งไม่รู้ว่าใช้อะไรแต่ว่าผมมีทูคาตานะแล้วก็กดเลยละกัน สิ่งที่เราต้องเตรียมงั้นก็คือคาตานะ and two คาตานะ for ครับใช่ไหม triple คาตานะอ่ะครับเลยละกันปึ๊บ เฮ้ยครับเรียบร้อยแล้วว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะง่ายขนาดนี้นะฮะโอเคได้มาแล้วครับ triple คาตานะครับผมจะเป็นยังไงมาดูกันเลยแต่ก่อนดูฮะฝากกดไลค์ก่อนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเอ้า นี่เลย ว้าว เท่เลยนะครับเอ้ยเดี๋ยว อันนี้เอ็นม้าอันนี้ฮาบาฮิริใช่ไหมหรือว่าวาโดวะ แต่ผมดูยังไงมันก็ดูเป็นฮาบาฮิริดูตรงนี้ดิ เพราะว่าวาโดมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบวงกลมอ่ะอันนี้มันเป็นแบบ วงกลม3อันนะเหมือนดอกไม้อ่ะนะส่วนอันนี้น่าจะเป็นซังไดคิงิสึแต่สภาพมันเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าใช่นะ มันไม่น่าใช่นะเอ้แต่มันเหมือนใน TOA Piece แหละนะครับนี่ฮะเอ้าการฟัน โอ้มัน TOA Piece เลยแต่ skill มันไม่มีไงวันเนี้ย มันไม่มี skill ว่ะเสียดายมากครับผม ถ้ามันมี skill ตวัดคลื่นนะเท่เลยครับโอ้โหมันไม่มีให้ครับผมโอเคเดี๋ยวผม เอาตังเนี่ยไปครับนี่ตรงนี้มี ดาบให้เราสุ่มด้วยนะเป็นดาบ candy นะดาบ candy แต่ผมไม่มี น่าจะแบบผมก็ยังสุ่มไม่เป็นหรอกนะฮะเดี๋ยวผมกินผลดอดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเกาะ ต่างๆบ้างนะซึ่งมีเกาะหนึ่งที่ อย่างไงล่ะ อันนี้เป็นเกาะทะเลทรายนะซึ่งไม่รู้จะมีอะไรขายหรือเปล่าผมก็เช็คดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะผมก็เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันอาจจะแอบขายอยู่ ซอกๆมุมๆนะฮะ มันจะมีเกาะหนึ่งที่ผมแบบว่ามันเป็นเกาะที่คล้ายมากเลยอะนะ คล้ายจนคิดว่ามันก็ไปแล้วอะนะโอเคไปดูตรงนั้นกันดีกว่า หนาวอะ โอ้ยจามเลยครับโอเคครับผม อันนี้เป็นกล่องนะซึ่งต้องใช้กุญแจนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีบั๊กทะลุไปได้หรือเปล่านะข้างในนี้ก็ไม่รู้จะมีอะไรหรือเปล่าทะลุแม่งเลย ติดแงกแงกโอ้ยเย็ดเก้ <laughs> โอเคพาไปดูเกาะนี้ดีกว่า เกาะพาโดเหรอเฮ้ยพาราเหรอเกาะพาราเฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะมันไปไม่ได้วะนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเกาะที่แบบว่าเหมือนเกาะอะไรบางอย่างเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายดีกว่า เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกาะที่บอกว่าเหมือนนะฮะก็คือเกาะนี้เลยข้างหน้านี้เลยนะฮะ เนี่ยมันจะเป็นเกาะสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับนี่ฮะฝั่งนี้สีแดงฝั่งนี้สีน้ำเงินนะซึ่งเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะบูฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะเลสถ้าเกิดว่าเรามาลองนึกๆดูฮะมันคล้ายกับเกมนี้เลยฮะคอนล็อกพีทนะฮะแต่ว่าไอ้ฝั่งนี้มันจะเป็นสีแดงนะในคอนล็อกพีทฝั่งนู้นจะเป็นสีน้ำเงินและตรงสะพานจะมีโกโจตรงนี้ก็มีสะพานเหมือนกันแต่ไม่มีโกโจนะฮะแต่สะพานมันเหมือนพังเลยอะดูดิโอ้โห นะฮะ สะพานเหมือนพังเลยส่วนดาบไม่รู้ว่าแรงไหมดูก่อนไม่ค่อยแรงนะเนี่ยนะ มันต้องโดนผลน้ำแข็งว่ะ นะครับผมก็เฮ้ยมันมีเกาะนี้ด้วยนะมันคือเกาะอะไรวะเนี่ย มีก้อนเมฆนะครับมีก้อนเมฆแล้วก็ เหมือนเป็นลานประลองไงนะครับข้างในนี้น่าจะเป็นคอลเลกเซียมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจ เช็คสปาบอสนะฮะเช็คสปาบอสน่าจะเป็นบอสแชงคูดเอาไว้หาดาบเซเบอร์แต่คลิปนี้คงจะไม่มีของหานะผมก็ไม่รู้ว่าหาไงเดี๋ยวผมจะลองมาดูตรงนี้ก่อนเหมือนมันจะมีที่ craft อันนึงนะครับ เกาะนี้นะครับ มันจะมีอะไรให้ craft ด้วยนะเมื่อวานมันยังไม่มีเลยนี่หว่าโอเคดูก่อนนะฮะ มันคืออะไรวะเนี่ย craft ก่อน มันคือเตา วิใช้ 100M เลยฮะ 100M นี่ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ผมมี6 ล้านเองนะครับผม ไม่พออ่ะ แต่ฟาร์มตังเกมนี้มันก็ฟาร์มง่ายอยู่ดอกนะ ประตูนี้เข้าได้หรือเปล่า เข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโอเค ไปดูเกาะตรงนี้ดีกว่านะเกาะตรงนี้นี่ แป๊บนึงนะเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆมันว่าคิดไปเองนะฮะนี่เกาะตรงนี้เลยเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะคุณผู้ชมซึ่งใครที่ขี้เกียจฟาร์มเวลนะเกาะนี้นี่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับผม เกาะนี้เนี่ยมันจะมีกล่องของขวัญตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดไปเราจะได้ตังค์กับเวลครับ มันจะได้เวลครับคุณผู้ชมใครที่ขี้เกียจก็เปิด auto click ตรงนี้เนี่ย ได้ตังค์ทีละเท่าไหร่เนี่ย 2,000 ไงได้ 2,000 หรือไม่น่าจะถึง 2,000 นะน่าจะประมาณ10 บาทแล้วเนี่ยนะ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ผ้าคลุมด้วยนะครับก็คือผ้าคลุมนี้ นี่ อย่างเท่ครับดูดิ ผ้าคลุมแม่งเท่มากเลยครับโอ้โหแล้วก็เดินไวขึ้นนะครับนี่ครับผ้าคลุมนี้ เป็นผ้าคลุมที่เท่มากเลยนะเป็นผ้าคลุมแบบอีเวนต์นะครับผม ไอพวกกล่องอะไรแบบนี้มันก็เอาไว้ประดับตกแต่งก็ไม่มีอะไรหรอกก่อนนี้มีแค่กล่องแล้วก็กดได้ตังค์แล้วก็ได้เวลแล้วก็ได้ผ้าคลุม ได้อย่างอื่นไหมก็ไม่รู้นะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ผมว่าผมจะออกไปซื้อ game pass อย่างหนึ่งฮะ มันมี game pass ราคา20 Robux นะซึ่งเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อซะหน่อยว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับผมมันจะเป็นดาบ candy นะครับผมนะ ก็ ผลมังกรนี่น่าเสียดายมากเลยผมสุ่มไม่ได้แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแน่เซ็งๆสุดๆไปเลยนะครับอุตส่าห์ฟาร์มตังมาอย่างเยอะเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายกระดานนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ top อะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่เป็นค่าหัวไงเนี่ยโอ้โหค่าหัวศูนย์เย็ดกี้หาไงวะค่าหัวน่าจะตีบอสแหละนะครับผมถ้าฆ่าคนได้ขนาดนั้นน่ะเนี่ยถ้าฆ่าคนได้ค่าหัวขนาดนี้ผมว่าเวอร์ไปนะ แต่ว่าอันเนี้ยเวอร์จริงครับคนแรกเนี่ยนะไอคนอันดับ5กับอันดับ1 2 3 4เนี่ยโอ้โห เย็ดเคเป็น GM แล้วแหละนะฮะโอเค ผมจะลองกดกล่องนี้นะมันกดได้ไหมเนี่ย กล่องนี้กดไม่ได้ว่ะโอเคแล้วก็ดาบ candy ว่าไง ดาบ candy เนี่ยมันมีโอกาส drop 1% อันนี้คาดว่าน่าจะเป็น game pass นะโอเคเดี๋ยวผมออกไปซื้อ game pass ก่อนละกัน เอาละครับก็ตอนนี้ก็ออกไปซื้อ game pass มาแล้วเรียบร้อยนะซึ่ง game pass มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โห เป็นดาบเอ็กมานะเนี่ยนะแต่ว่ามันชื่อว่า Christmas Sword นะฮะ มันก็คล้ายๆกับเกมอื่นๆเนาะแต่ว่านี้มันจะเล็กๆสั้นด้วยนะสั้นแต่แบบดูอวบๆนะฮะโอเคก็เรามาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนและมี skill ให้เราแบบว่ารู้สึกคุ้มค่าหรือเปล่า นี่คือการฟันที่การฟันเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่หูฟังก่อน อ๋อมีเสียงดาบนะมีเสียงดาบนะครับแล้วก็ skill แรก อ้าวหูไม่มี skill ฮะอะไรกันเนี่ยซื้อมาไม่มี skill นะครับแต่มันต้องแรงนะถ้าไม่มี skill เนี่ยต้องแรงนะครับนี่ถ้าไม่แรงนี่ก็คิดว่าคลิปนี้อาจจะพอช่วยกับคนที่กำลังซื้อได้นะถ้าซื้อมาแล้วไม่แรงนี่อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม่แรงว่ะ ถ้าแรงจริงมันต้องตีเข้าดิ มันพอๆกับดาบธรรมดาเลยอะเจ๊แถม skill ไม่มีด้วยนะครับผมโอ้โห แม่เอาเป็นว่าก็ลองซื้อดู ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วก็ลองซื้อดูครับถ้าชอบนะแต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มว่ะมันไม่แรงอ่ะ มันไม่มี skill ด้วยนะครับนึกว่าจะมี skill เนี่ยนะ ว่าจะใช้คู่กับผลปีศาจที่น่าจะเท่ โอเคก็รู้สึกว่าผมจะพาไปดูอะไรต่างๆหมดแล้วเนาะส่วนการเชิญบอสนี่ไม่รู้ว่ามันเชิญยังไงวะนะ ผมก็อยากเชิญบอสนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้วิธีการเชิญว่ะเดี๋ยวผมจะลองสำรวจก่อนเมื่อวานนี้ผมก็สำรวจนะแต่ผมสำรวจไม่ละเอียดไง สำรวจไม่ละเอียดว่ามันมีหรือเปล่านะที่อัญเชิญนะครับ แต่มันเหมือนจะใช้ item นะ item อะไรบางอย่างนะครับผมน่าจะไปตีจากพวกมอนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะอยู่บนข้างบนนี้ไม่ใช่ว่ะ อาจจะอยู่ในน้ำตกก็ได้นะโอเค อันนี้ก็เข้าไม่ได้ว่ะเฮ้ยตรงนี้คืออะไร มันมีอะไรแหลมๆออกมาครับ น่าจะเป็นอะไรบางอย่างไม่ใช่ที่อัญเชิญดอกโอเคส่วนที่อัญเชิญมันก็ อัญเชิญไงไม่รู้อ่ะนะฮะ นี่ฮะ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะส่งเกมลิงก์เกมให้อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า